สวัสดีครับ ผมนาย ISARA SINGTO นะครับ วันนี้จะมาทำ quiz สี่ โจทย์ก็คือให้นักศึกษาเขียนโปรแกรมหาค่าผลลัพธ์ของ สอง ยกกำลัง x โดยป้อนค่า x จากคีย์บอร์ดนะครับ main นะครับ ปีกกาเปิด ผมก็จะประกาศตัวแปรเป็น int x นะครับ แล้วก็ answer เท่ากับ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ print f นะครับ enter x แล้วก็ก็ scan f เป็น เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เก็บค่าไว้ที่ตัว x เราจะใช้เป็น for นะครับ วงเล็บ int i เท่ากับ ศูนย์ นะครับ semicolon i น้อยกว่า x semicolon แล้วก็ i บวกบวกครับ เสร็จแล้วก็ปีกกาเปิดครับ answer คูณเท่ากับ สอง ครับ เสร็จแล้วก็ print f answer เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ answer ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ compile เออติด อ๋อ ไม่ได้มีลูกน้ำครับ เอาใหม่ครับ compile เสร็จ แล้วก็ run ครับ ถ้าใส่ สาม ก็จะได้เท่ากับ แปด ครับ แล้วถ้าผม แล้วก็รันใหม่ครับ ถ้าผมใส่เป็น สี่ ก็จะเป็น สิบหก ครับ เสร็จแล้วครับ คอมครับ